คำเดียวร้านหน้ามึงลงเนอะเด่นเนอะ
เจ้า
ลงไปซื้อกาแฟพี่มึงตัว
เด่นมึงต้องลงปี้มึงอย่าลงคนเดียวกูจะซื้อคนเดียวมึงถามมันเหรอถามพี่สาวแล้วมันจะเอาอย่างกาแฟ
มึงบอกมันเลยเด่น แบบว่าต้องยุ่งเรื่องของกูมึงต้องลงไปซื้อปี้
มึงมันต้องลง
ต้องไปยุ่งกับมัน
กูจะเป็นคนลงเองแล้วมึงถามมันเหรอไม่กินก็เหมือนเดิมก็ ถามพี่สาวเหรอไม่กินเหมือนเดิมก็
เนี่ยมาถามคนเดียว
ก็มึงเป็นน้องกับกูถามมึงก็จะเป็นคนลงอ่ะมึงก็ถามมึงกำกะ
ก็ถามอยู่ด้วยกันนี่ก็ถามเลยพี่ถามเลย
มึงต้องไปสนใจมันอีเด่น มึงฟังปี้มึงนี่มึงลงแล้วซื้อกาแฟมึงปี้มาต้องยุ่งกับมันมาต้องให้มันไปซื้อ
โอ้ย
มึงฟังกูนี่แล้วมึงก็บอกมันตัวว่ากาแฟเจ้าเนี่ยไม่ใช่ล้ำให้เลยไปเจ้าหนึ่งมันมีคนละครึ่งตัว
มึงบอกมันเลยเด่นมันต้องมายุ่งเรื่องของกูมาต้องมายุ่งเรื่องของพี่สาวพี่สาวแต่จัดการคนเดียวมึงลงไปซื้อเลยเดี๋ยวกูโอนสตางค์ให้มึงต้องไปอู้กับมัน
เฮ้ยอย่างใหญ่เนี่ยฮะ
มึงบอกพี่สาวตัวว่า
ฮะเป็นไอ้อย่างกัน
มึงฟังกูก่อนมึงบอกพี่สาวสองพันตัวว่าต้องโอนสตังค์ของกูมีกูมีคนละครึ่งอยู่กูเงินสดกูก็มีเดี๋ยวกูจะเป็นคนลงซื้อเอาเหมือนเดิมนะอย่า จ้างเตอกินก็จ้างปะกินก็จ้างเตอคือมันเอาเหมือนเดิมนั่นบอกมันบอกมันกะหมอ เดี๋ยวมึงบอกมันแล้วว่าเอาเหมือนเดิมนะเดี๋ยวกูจะซื้อเฮ้อ
ถ้าอยู่ด้วยกันเนี่ยถามกับคนเดียวเลยอู้กันเลย
กูบอก
กูก็บอกโอ้
กูสั่งมึงแล้วมึงก็ฟังนี่ อู้อย่างกับมัน
กูจำได้อยู่ มันอ่ะพี่สาวสองพันมันกินอย่างก็อเมริกาโน่ไม่หวานไม่น้ำตาลของกูปกติเดี๋ยวกูไปสั่งดูคนเดียวของมึงเอสเปรสโซ่สองห้าเปอร์เซ็นต์มาต้องโอนสตังค์มาเพราะสตังค์ของพี่สาวคำอยู่ที่กูอยู่นี่ร้อยซาวมึงบอกมันตัว
มึงมาต้องไปสนใจมัน มึงฟังกูนี่เด่นนภา มึงบอกว่ามึงลงไปซื้อกาแฟให้กูอย่างเดียวจบมันจะกินยังปะกินยังมึงมาต้องไปสนใจมัน มาต้องไปถามมันมาต้องไปอู้กับมัน
อยู่ด้วยกันเนี่ยเนี่ยบอกอู้กัน
มึงปากเตื้อ มึงบอกพี่สาวสองพันตัวสตางค์ที่ไม่ได้จ่ายก้าน้ำยาปลาพนุ่มมันน่ะกูไปจ่ายให้แล้วร้านร้านปีอย่างก็พี่พรกับก้าน้ำปั่นน้ำแบบบะเป้าสามแก้วกับเลี้ยงบาวกูกระจายให้แล้วบอกมันกำ
มึงไปบอกมันเลยเด่นนภามาต้องมายุ่งอย่างกับกูมาต้องมาสนใจมาต้องมาใส่ใจมาต้องมาเรื่องนั้นเรื่องนี้มาต้องแสลนไปจ่ายแทนกู มึงบอกมันเลย
บอกเลยปิดก็บอกมาเลย
บอกพี่สาวสองพัน
กูบอกอู้กับมัน
บอกพี่สาวสองพันตัวถ้าใครจ่ายก็โอนเข้าบัญชีมาเลยโอนเข้าบัญชีมึงเนอะแล้วมึงกดเงินสดมาให้กู
มึงต้องไปสนใจมัน
ฮ่าก็อย่าบอกโอนให้กันคนเดียว
ก็มึงฟังนี่แหละ มึงจะฟังก็บ่ฟัง เปิ้ลบอกว่ามึงไปบอกมันเลยมันต้องมายุ่งเรื่องอย่างของกูกูถึงหมูกับมัน
มึงไปบอกอย่างไหน มันก็ได้ยินแล้วเหรอ
อู้บอกหูเรื่องกี่เรื่องกี่เรื่องก็บอกหูเรื่องกูถึงหมูกับมัน
บอกตัวว่ากูไม่ได้ยินกูจะอู้หู้เรื่องบอกหู้เรื่องกระจ้างเตอะ มันเป็นเรื่องของฉัน ต้องมายุ่ง บอกกรรม
เฮ้ยเจ็บหัว
มันรำคาญอีนี่มันแล้วเนอะ มันบอกไปบอกไปบอกกับมึงยังมาบอกมัน
อยู่ในรถกันอะ
มันบอกไปบอกไปบอกมึงยังมาบอกมัน
มึงไปบอกมันเลย
บอกมันแหละ มึงบอกมันเลย
กาแฟกาแฟอย่างมันต้องมายุ่งของกูต้องสตางค์มันต้องมาใส่ใจมันต้องมาสนใจวิจัดการคนเดียวกูกูปฏิหมูกับมันกูกล้า
เป็นอันอย่างกันมาเดี๋ยวน่ะ เขาสองคนเป็นอันอย่างกัน
แต่มึงไปบอกมันเลย
เนี่ยบอกอู้กับเขาเดียว
มึงไปบอกมันเลย
มาผ่านท่านผ่านนี่ตายกะเจ็บหัวคนฟังอ่ะ
มึงไปบอกมันเลย
ตีมาบอกว่าคนเดียว
มึงน่ะยังไปบอกมันว่ากูบอกกับมันกูไปบอกมันที่อย่าง
บอกมาต้องโอนสตางค์กูเนอะคุยลงซื้อกาแฟเจ้าเนี่ย ต้องไปยุ่งกับกู
มึงลงไปจัดการคนเดียวมึงมันต้องไปสนใจใคร
มึงมาต้องลงมึงอยู่หน้ารถนี่มึงมาต้องลงบอกพี่สาวตัว
โอ้ ยไอ้ยารับเหลือ
กูจะลงคนเดียวกู